สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า
ขุนหลงทาง
วันนี้เราก็กลับมาเจอกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ช่างยันนะฮะ ก็วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่านะฮะ เป็นวันหยุดแล้วก็เป็นวันที่เราก็ต้องนะรับจ็อบนะทำงานนะ รับทำรถนะวันวันหยุดนะวันอาทิตย์ นะก็หาค่ากับข้าวค่าเหล้าค่าเบียร์กันไปนะ <laughs> ว่ากันต่อไปนะครับมาอยู่กันในแอปนะครับเจอกับคุณแจ็คบูนะคุณแจ็คบูมากับม้าเทียม ช่างยันก็ม้าโยงขวามาอีกนะเช่นเดิมนะครับ ดูนะคู่ต่อสู้จะมาแบบไหนจะปูอย่างไรแต่เรานะเรา มาโยงขวาในสายบุกสายโยนสาย สายอะไรอะ สายบี้สายขยี้ว่ากันไปนะครับวันนี้ เอาขุนมาแอบด้านซ้ายมือแล้วก็มาโจมตีขุนคู่ต่อสู้ด้านขวามือ แต่นี้ก็เอาเรือมากดเข้าไว้คู่ต่อสู้เอาเรือมากดเม็ดโอ้โห กดไปเลยเม็ด ปูเป็นอ่าเบี้ยนะเบี้ยปีกอินทรีเข้าไป คู่ต่อสู้ปีกอินทรีเหมือนกันแม่แต่ปีกอินทรีของม้าเทียมนะเราของม้ายงขวาอันนี้เราของแท้เราของแท้ ของคู่ต่อสู้เขาเรียกปูสามเบี้ยแต่นี้ก็ยัดเข้าไป อ่าเขาไม่กินด้วยไม่กินแบบนี้ หน้าบ้านหน้าขุน เป็นที่โจมตีเอาเบี้ยกินก็เข้าไป โอ้โหขุนโดนกดอยู่ เอาอะไรกินเข้ามาเอามากินเข้ามาก็เข้ามาเอ้า แล้วแบบนี้เอาเปรียบเรื่องเบี้ยเรื่อง อ่าเม็ดไว้ก่อนนะครับ จังหวะนี้เราก็คิดแล้วว่าถ้าเอาเบี้ยแทงเม็ดแทงมาเราก็จะได้เม็ดอีกหนึ่งตัว ว่าแล้วช่างยันก็ ก็ ก็เอาเบี้ย อือหือ มีแต้มอื่นไหมเอาจะเอาม้าไปอีกม้าไปอ๋อม้าไปจับขั้วพองเอาม้าไปจับก่อนอือหืออะไรเนี่ยช่างยันโอ้จะมีการลงการลอยเอาเบี้ยแทงขึ้นไปส่วนยัดเข้าไป โอ้โหคู่ต่อสู้ กลับเอา กลับแบบนี้แต้มนี้ก็ยังมีนะยังเอาเบี้ยแทง แทงอ่าเม็ดได้นะฮะแทงเม็ดแทงม้าได้แล้วก็ฝังสูงเข้าไป คู่ต่อสู้ก็จะเดินไม่ได้ แต้มนี้เมื่อ คิดดูแล้วคู่ต่อสู้ ถ้าเราเอาม้ากินมันกินสองไม่ได้ เอาแต้มนี้ก็ เจตนาเดิมนะ เอาเบี้ยแทงเม็ดเข้าไป แทงม้าเข้าไป เออ เขากิน เรากิน เราเอาเขาเอาม้ากลับ เราเบี้ยผูก เอา จัดเข้าไป เดี๋ยวเราเอาเรือมาอีกหนึ่งลำนะฮะ เอาเรือมากดหน้าขุน ขุนติดตัวเอง อือหือ ว่ายังไงครับ คุณแจ็คบู คุณแจ็คบลูนะ จังหวะนี้ก็ ไม่กินฮะ ไม่กิน เอ้า แหม่ อย่างก็รู้นะฮะ ไม่กิน ไม่กินก็หนีไป เอ้า เมื่อหนีไปก็ย้ำฝังสูงเข้าไป แต้มนี้ก็ เอาเบี้ยยัดขึ้นไป นะ เม็ดยังไงก็ตายนะครับ ยังไงก็ตาย โอ้โห แต้มนี้เขากินตัดเข้ามาก่อนเลย เอ้า กินตัดเข้ามา ถ้าเราเม็ดกินก้วเข้าไป เขามาต่อเม็ดทำไง ก็ยังได้สูงอยู่ดีนะ มาต่อเม็ด เราเลื้อยโคนเข้าไปอีก นะ เลื้อยโคนเข้าไป เอาเรือมากด อ้าว แหม อย่างกับรู้เลย เอาโคนขึ้นไปก่อน เอาแต้มนี้ โคนตัวนี้ขึ้นไป แล้วก็ เขาเอาโคนขึ้นมา เรากินนะ เรากินก็กินสองไม่ได้นะ ขุนยังไปไหนไม่ได้ จังหวะนี้ก็เอาเบี้ยแทงเม็ดเข้าไป ขอเม็ดก่อนนะฮะ เอาเม็ดก่อน เอา เขากินกวบเข้ามา แล้วก็กินกวบเข้าไป จังหวะนี้เขาต่อไม่ได้นะครับ เขาเอาโคนมาต่อก็โอ้โห แลกกับเบี้ยเลยนะครับ จังหวะนี้เราก็ยืนสวยงามนะ ยืนได้ เคล็กสง่าผ่าเผย เอา เอามามาจับหวังกินโคน หวังฟันโคนเราเหรอ เออ ถ้าแบบนี้ เอ เรายัดโคนไม่ได้ เอากินพองเข้าไปก่อน โอ้ เอาแต้มนี้ก่อนฮะ กินกวบเข้าไปอีกทีนึง เล่นสอง เล่นสองไปก่อน นะ เขามาฟันโคนก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ เขาเอาเรือ เอาขุนมาติด แหม เอาเรือ เอาขุนมาติดก็เอาเรือออกมาผูก นะ เอาเรือมาผูกเรือไว้ นะครับ นะ เอาไม่มา เอาหรือจะเอาเรือถอย เรือผูกดีกว่าไหม เอาเรือผูกก่อน แม่ โอ้โห คู่ต่อสู้ ต่อเลย อืม ต่อเลยแบบนี้ เราก็ไม่ดีนะครับ นะ เพราะว่าถ้าเรากินเรือหมดนี่ เขามีม้าสองตัว โอ้โห เราจะไหวหรือเปล่า เราจะไหวหรือเปล่านะฮะ ถ้าเรือเหลือลำหนึ่งก็ยังดีนะ ถ้าหมดสองลำนี่ สงสัยจะเป็นรองนะครับ เอ้า ไม่เอานะ ไม่ต่อ หลบมากินเบี้ยไว้ก่อนฮะ ก็กินเราก็ถอยคนมากิน อ่ะ น่ะ มาต่อแต้มนี้อีก อือหือ มาต่อแต้มนี้ เอา เอ๊ะ เราก็ ผูกไว้นะ เราอยากยืนที่เดิมนะ อยู่ที่คลองหกนะเขากินเราก็กินด้วยแล้วจี้เบี้ยเข้าไปอีก เขาเรือมาต่อไม่ได้แล้วนะครับนะ แน่โอ้โห ลำเดียวต่อไม่พอต่อทีละสองลำเลย เอาอย่างนั้นก็กินเบี้ยฟรีกบไปก่อน นะก่อนจะกินอย่างอื่นนะฮะคู่ต่อสู้จะกินเรือเราก็กินด้วยนะ ถ้าเขาปรากฏก็ ขึ้นไปผูกได้อ้าวกินแบบนี้เราก็ต้องกินเรือกบไปก่อน แล้วม้ามีปัญหาอีกโอ้โห ต่อเนื่องนะม้ามีปัญหาหงายลูกกินม้าเอา ว่ากันเข้าไปโอ้โห นะแหมแต้มแบบนี้ คู่ต่อสู้ต้อง นะก็เรียกว่าต้องโยนตัวต้อง อืมพูดง่ายๆต้องมั่วไปมั่งนะเอาโอ้เขามากัน เอามากันแบบนี้ แล้วเบี้ยอยู่กับใคร แม่เอาเบี้ยอยู่กับใครเอาโคนกินเบี้ยกบเข้าไป โอ้ แล้วบังคับอีกแล้วบังคับอีกแล้วนะ ถ้าเขาเอาขุนติดอืมขุนติดเอาเรือเอ้าขุนติดเอาเรือมาจี้ม้า เรือมาจี้ม้าเรือม้า จี้ม้าเข้าไปกดม้าคนถอยเอาเรือกินม้ากูเข้าไปเอ้า ตามนั้นตามนั้น แต้มนี้ก็เอาเรือมากดกินม้าเอาละละสองตัวนะครับนะแยกกันไม่ออกนะ หนีคนกินม้าหนีม้ากินเรือโอ้โห แต้มนี้คู่ต่อสู้เนี่ยยังไงดี ก็ถอยไปกินเรือก็กินม้ากูเข้าไป อ่าแล้วเรือออกไม่ได้ด้วยนะเรือคู่ต่อสู้ออกไม่ได้ติดตาขุน แต้มนี้คุณแจ็คบู มีปัญหาเยอะเลยนะครับนะ ต้องมีปัญหาเยอะแบบนี้ก็ต้องทายแล้วนะครับนะทายว่าอะไรเอ่ยนะ อืมฮึ อ่ะ ก็อยากจะพากให้เพื่อนๆ เอฟ ซี นะฮะได้รับ ความเพลิดเพลินนะความสนุกสนานนะฮะ อย่าคิดมากกันเกินเลยไปนะครับนะเพราะว่าอืมผมก็บอก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ ทำคลิปให้ได้รับชมนะครับก็ไม่ได้มี นะ การเรียกการดูถูกการเหยียดหยามคู่ต่อสู้นะครับเพราะว่าอยากทำเพื่อความบันเทิงแต่นี้เขากินตัดเข้ามาก็กินก้เข้าไป อ่าไล่ไปเอ้าไล่เอาโคนไล่กินมาแบบนี้ก็เอาเรือพ่องเข้าไปกินโคน โอ้โห แบบนี้ก็ กินโคนก้เข้าไป คู่ต่อสู้ หนีขุนเข้ามาเอ้า หนีขุนขึ้นมาแบบนี้เอาเรือเอาโขนผ่องเข้าไปไม่ใช่เรือโขนผ่องเข้าไปเอาขึ้นมาอีกแล้ว อืมจะเอาเรือเอาม้ามากดมากินเรือ เอ้า แต้มนี้เราก็เอาเรือผ่องอีกได้ไหมเออเอาผ่องไม่ได้นะติดตามม้า เอ๊ติดตามม้าหรือเอาขุนไปติดดี ขุนไปติดเรือเข้ามาล่ะทำไงต่อเรือเข้ามาทำไงต่อเอามาก็พ่องกินเรือเข้าไปโอ้ my god เอาเราก็กินเรือก้วเข้าไป โอ้โหคู่ต่อสู้พลาดนะ พลาดแบบมหันต์แบบนี้เอาม้ามาจับกินเรือ เอาเรือออกมากดนะ นะ มาไปไหนมาไปไหนโอ้ม้าจะมากินโคนเอามากินโคนไม่ทันแล้วแต่นี้ก็เอาเรือพองลุกเข้าไป ลงมาด้านล่างนะลงมาลงมาติดโคนก็เอาโคนลุกก็ยังไม่ชนลงมาตรงๆมีโอกาสจนเอ้า ลงมาแบบนี้ก็เอาโคนถอยลุกเข้าไป ลงมาตรงๆแล้วก็เอาเรือตีลุกเข้าไป จนสวยงามอื้อหือ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันเยอะๆนะครับตอนนี้นะฮะก็ ยังไม่ถึง ห้าพัน ซับสไครบ์ นะครับ กรุณากด ติดตามกันเยอะๆนะครับวันนี้ช่างยันขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอ ห้าพัน ไวๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย